สวัสดีค่ะคุณคุณวันนี้มาในลุคใหม่นะคะลุคที่แปลกตาไปเลยไหมคะแม่ค้าเองใส่เองก็รู้สึกแปลกตานะคะแต่พอใส่เข้าไปแล้วก็รู้สึกเฮ้ยชุดแบบนี้เราก็ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าจริงๆพูดตรงๆเลยว่าไม่เคยมั่นใจในการใส่ชุดเดรสแบบนี้เลยนะคะเพราะรู้สึกว่าชุดนี้น่าจะใส่กับคนที่แบบตัวเล็กๆบอบบางเฮ้ยแต่พอใส่เข้าไปเฮ้ย pattern การตัดยงตัดเย็บเขาโอเคมากนะคะใส่ได้นะคะลุคนี้ก็โอเคไหมคะ ไม่ต้องสนใจหุ่นแม่ค้าดีกว่าเรามาดูชุดดีกว่านะคะว่าชุดนี้มันมีคุณสมบัติยังไงนะคะเริ่มจากอย่างที่คุณเห็นเลยค่ะเป็นเดรสสวยๆแบบนี้นะคะตัดจากผ้าฝ้ายทอมือนั่นก็คือผ้าฝ้ายชีกวงนะคะเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณสวยงามมากนะขนาดแค่ผ้าอย่างเดียวนี่ก็คือว่าเลิศแล้วแล้วเอามาตัดเป็นชุดเดรสสวยๆให้คุณได้ใส่นะคะลักษณะคอเป็นคอปาดแบบนี้เลยค่ะคุณโปร่งๆนะคะทำให้ดูคอแบบดูละหงนะคะแล้วที่สำคัญตัวนี้ใส่ฟองน้ำหนุนไหล่เวลาใส่แล้วเนี่ยมันทำให้ไหล่คุณตั้งดูสง่างามขึ้นไปอีกนะคะเป็นทรงเข้ารูปแขนค่ะคุณเป็นแขนตุ๊กตาสี่ส่วนสวยๆแบบนี้เลยลงตัวแล้วก็เหมาะมากกับชุดนะคะส่วน ส่วนตัวชุดนี่ก็จะยาวลงมาแบบนี้ประมาณถ้าใครสูงก็อาจจะเลยเข่าขึ้นมานิดนึงถ้าใครไม่สูงแบบแม่ค้าก็อาจจะพอดีคุ้มเข่านะคะแล้วด้านหลังนะคะจะมีซิปให้แบบนี้นะคะเป็นทรงเข้ารูปสวยๆเลยค่ะคุณดูเนื้อผ้าค่ะมีความนุ่มนิ่มมากเลยนะคะสวยงามด้านในเราซับผ้ากาวไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเอามาเป็นสีสันหรือว่าถ้าใครชอบสไตล์นี้จะซื้อก็ยินดีเลยแต่ถ้าใครไม่ชอบแต่งแบบนี้ก็ดูเป็นเขาเรียกว่าดูเป็นบันเทิงไปแล้วกันนะคะสวยมากๆเรามีมาหลากหลายลายเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แม่ค้าจะบอกก็คือด้วยความที่เขาเป็นสีครามสีครามเข้มๆแบบนี้เวลาใส่เนี่ยมันช่วยอย่างหนึ่งคือพรางให้คุณดูผอมดูเพียวลงนะคะ แล้วไซส์เขาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเรื่องไซส์ด้วยไซส์นี้ก็มีผลในการทำให้ดูเพียวขึ้นเหมือนกันนะคะเอาอย่างไซส์เรามีไซส์อะไรบ้างนะคะก็มีมีไม่กี่ไซส์นะคะเพราะว่าแม่ค้ามีไม่เยอะจริงไซส์เรามีเบอร์สี่สิบอกสี่สิบนะคะสี่สิบสอง สี่สิบสี่แม่ค้าจะยกตัวอย่างอกสี่สิบแล้วกันเลขกลมๆอกสี่สิบเขาจะเข้าเอวมาที่ตรงนี้นะคะตรงนี้อกสี่สิบเอวเขาจะเข้ามาสี่นิ้วก็จะอยู่ที่สามสิบหกคือเข้าเอวมาเยอะมันก็จะเห็นส่วนทรงของคุณได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วตรงสะโพกนะคะก็จะไปอยู่ที่สี่สิบสองก็ขยายให้คุณได้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยความที่ตัดไซส์แบบนี้มันจะทำให้เราดูดูเพียวดูมี shape ขึ้นนะคะอ่ะทีนี้ไซส์แม่ค้าจะติดไว้ในแต่ละรูปแต่ละลายนะคะลายก็จะมีลายไม่ซ้ำกันนะคะลายละตัวเพราะว่าเป็นงานทอมือคุณชอบสมมุติคุณชอบผืนนี้อ่ะไซส์อะไรแม่ค้าก็จะเขียนไว้ในรูปเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ต่อได้เลยนะคะ ไซส์คุณทราบแล้วความยาวของเสื้อก็อยู่ที่ประมาณยาวตลอดทั้งตัวอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วนะคะประมาณนี้กำลังดีเลยถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็ทักแม่ค้ามาได้บอกเลยว่ามีน้อยมากเอามาแบบเป็นสีสันเป็นไฮไลท์แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้กับคุณคุณที่ชอบผ้าแนวนี้นะคะราคารุ่นนี้ยังขายราคาเดิมไหมคะเคยขายเมื่อ ปีกว่าๆมั้งเกือบสองปีอะรุ่นนี้นะคะตอนนี้ก็ยังราคาเดิมนะคะถึงแม้ทุกอย่างจะขึ้นหมดแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รวมปลายทางถ้าใครโอนก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าแค่ผ้าอย่างเดียวก็พันหนึ่งแล้วค่ะคุณประมาณหลักพัน เก้าร้อยถึงพันนะคะ ค่าตรงค่าตัดอีกได้แค่ผ้าถุงอันนี้ได้ทั้งชุดนะคะโอเคถ้าใครชอบดูภาพนิ่งภาพสไลด์ว่าชุดไหนเหมาะกับเราแล้วทักมานะคะ ลาไปแล้วค่ะสนใจก็ทักมาตรงนี้ลาไปจริงๆแล้วไปแล้วค่ะ